ทุกคนฮู้บ่ว่าจังหวัดนครสวรรค์มีอาหารอินเดียพร้อมเด้อ ชื่อว่าร้าน demantra เป็นร้านอาหารอินเดียที่มีชุดบาหลีบริการให้ลูกค้าใส่พร้อม มีชุดให้เลือกหลายแบบเลย สาวเว้าเลยก็เลยเลือกเป็นสีเขียว เพราะสีเขียวทำให้เขียวเหนียวซับค่ะ บรรยากาศในร้านก็คือจั่งประเทศอินเดียอีแท้บ่ก็บ่รู้ เพราะว่าผู้สาวเว้าเลยก็ยังบ่เคยไป ภายในร้านก็สิมีโซนบาร์ที่มีเครื่องดื่มพร้อม บรรยากาศในร้านก็ดี เหมาะกับการพาครอบครัวและก็เพื่อนๆมาพักผ่อนเด้อค่ะ ประสบการณ์ครั้งแรกของผู้สาวเว้าเลยในการมากินอาหารอินเดีย ก็เจอเด็กเสิร์ฟที่เป็นคนอินเดียแท้ๆ ที่เว้าภาษาไทยบ่ได้ และก็เว้าภาษาอังกฤษบ่ได้พร้อม สิสั่งเมนูแต่ละเมนู เด็กเสิร์ฟก็ต้องโทรหาเจ้าของร้าน ผู้สาวเว้าเลยก็เลยสั่งเมนูประจำของทางร้านมาเลยค่ะ โดยผ่านทางเจ้าของร้านที่เพิ่นแนะนำมา เพราะผู้สาวเว้าเลยก็บ่รู้ว่าเมนูใดที่คนนิยมกิน ก็เลยให้ทางร้านจัดเต็มมาซะเลยค่ะ ผู้ใดรู้จักเมนูใดก็ลองคอมเมนต์เมนูมาบอกได้เด้อ ก่อนที่อาหารที่สั่งสิมา ก็ลองชิมออเดิร์ฟเบิ่งก่อนเด้อ ที่เห็นอยู่นี่หลายๆคนอาจจะรู้จัก เพราะว่าเป็นออเดิร์ฟขึ้นชื่อของอินเดียเลย และก็เห็นตามคลิปในติ๊กต็อก นั่นก็คือปานิปูรินั่นเอง มาลองเบิ่งดุยว่าการกินปานิปูริครั้งแรก รสชาติมันสิเป็นจั่งใด แต่ละคำของปานิปูริก็สิเฮ็ดมาพอดีคำเลย รู้มาว่าการกินปานิปูริให้แซ่บต้องเอาเข้าปาก กินเข้าไปทีละคำเลยค่ะ เจ้าของร้านบอกว่าให้กินคู่กับชาสิเข้ากันเลย น้ำชาที่กินคู่กันก็เอิ้นว่ามาซาลาที แล้วอาหารที่สั่งก็มาแล้วค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เขาเอิ้นว่าแผ่นแป้งนานกระเทียม อารมณ์คือกินแทนข้าวหั้นแหละค่ะ กินกับเมนูที่สั่งมา ผู้ใดรู้จักเมนูที่เห็นอยู่นี่คอมเมนต์มาบอกได้เด้อ เพราะว่าผู้สาวเว้าเลยก็บ่คุ้นกับอาหารอินเดีย เพราะว่าเป็นการกินครั้งแรกคือกันจ้า บอกแค่ว่าแต่ละเมนูสิเป็นกลิ่นเครื่องเทศและสมุนไพร ซึ่งก็เป็นลักษณะเด่นของอาหารอินเดียอยู่แล้ว แล้วก็สั่งข้าวหมกเนื้อแกะมาพร้อม แต่ว่าลักษณะของเม็ดข้าวมันยาวๆค่ะ กินเข้าไปคำแรกบอกเลย ต้องมาลองชิมเองค่ะ บรรยากาศในร้านก็ดี มีเสียงดนตรีบรรเลงให้ฟังพร้อม ปกติร้านนี้ลูกค้าสิเยอะแต่ตอนกลางคืน แต่ว่าวันนี้โชคดีที่ผู้สาวเว้าเลยมายามตอนกลางวัน และผู้สาวเว้าเลยก็สั่งของหวานล้างปากมาชิมเบิ่งพร้อม เห็นตอนแรกก็นึกว่าไอศกรีม พอดูจากสีและหน้าตาคือจั่งไอศกรีมหลายๆเลยค่ะ จะช้าอยู่ใย ลองชิมเบิ่งสิ ผู้ใดสนใจที่อยากมาลองเบิ่ง มาได้เลยที่จังหวัดนครสวรรค์ ชื่อว่าร้าน demantra